สวัสดีครับเพื่อนๆนักสะสมที่เคารพรักทุกท่านครับขอยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Siam Channel นะครับช่องนี้มีแต่เพื่อนครับ เพื่อนๆนักสะสมที่เคารพรักทุกท่านครับคลิปนี้นะฮะ Siam Channel นะครับจะมาแนะนำนะครับให้กับเพื่อนๆรู้จักกันนะฮะในส่วนของเหรียญสิบบาทนะครับปีพศนี้นะครับแน่นอนครับวันนี้มีข้อมูลใหม่นะครับมาฝากเพื่อนๆนักสะสมด้วยนะครับเป็นนะครับข้อมูลดีๆนะครับสิ่งที่เราจะพูดถึงในคลิปนี้นั้นนะครับแน่นอนครับทุกๆเหรียญนั้นจะมีราคาซื้อขายแต่จะมีราคาที่แตกต่างกันไปนะครับเพราะฉะนั้นนะครับหากเพื่อนๆดูคลิปนี้ให้จบนะครับเพื่อนๆก็จะรู้ว่าแบบไหนมีราคาขนาดนี้ขนาดนี้ขนาดนี้และแบบไหนหายากนั่นเองครับวันนี้ Siam Channel นะครับจะมาแนะนำให้เพื่อนๆรู้จักกันนะครับแล้วก็ค้นหากันนะครับหากใครหาเจอนั้นต้องการที่จะขายนั้น Siam Channel ก็ยินดีที่จะประเมินราคาให้กับเพื่อนๆนักสะสมกันนั่นเองครับเรามาดูกันครับในส่วนของเหรียญสิบบาทนะครับที่ผมกำลังจะพูดถึงดังต่อไปนี้นั้นนะครับเพื่อนๆสังเกตดูให้ดีนะครับดูคลิปให้ละเอียดนะครับแบบไหนมีราคาแพงที่สุดและหายากที่สุดนั่นเองครับแน่นอนครับในส่วนของเหรียญสิบบาทนะครับรุ่นนี้นั้นด้านหน้านั้นจะเป็นพระบรมรูปของพระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดชในรัชกาลที่เก้านะครับอยู่ตรงกลางเหรียญนะครับจะมีข้อความว่าภูมิพลอดุลยเดชอยู่ฝั่งซ้ายฝั่งขวามือนั้นเขียนคำว่ารัชกาลที่เก้าครับใครขออนุญาตนะครับนะฮะขออนุญาตหยิบเหรียญเพื่อทำการอธิบายให้เพื่อนๆเข้าใจนิดหนึ่งครับเหรียญสิบบาทนะครับแน่นอนครับจะมีขอบเฟืองแบบนี้ทุกเหรียญนะครับนี่ครับแต่หลายคนนะครับไปเจอเหรียญที่ไม่มีขอบเฟืองเป็นกลมๆนั้นนะครับบางท่านเข้าใจว่าเป็นเหรียญที่ปั๊มไม่ติดนะครับแต่ส่วนใหญ่นะฮะที่ Siam Channel ค้นหาจากเหรียญจำนวนมากแล้วก็มีการพบเจอนั้นปรากฏว่าเหรียญที่เป็นขอบกลมๆนั้นเป็นเหรียญที่ตกถังเครื่องซักผ้ามาไม่มีราคาซื้อขายในกลุ่มนักสะสมนะครับแต่ถ้าเป็นขอบเฟืองนี้ก็ถือว่าเป็นเหรียญปกติอยู่นะครับพศที่ Siam Channel นะครับจะมาแนะนำให้เพื่อนๆหากันนั้นเป็นพศอะไรมาดูกันครับนี่คือพศสองพันห้าร้อยสี่สิบเอ็ดครับปีพศสองพันห้าร้อยสี่สิบเอ็ดนั้นนะครับด้านหลังนี้นะฮะอยู่ตรงกลางเหรียญนี้จะเป็นวัดอรุณนะครับจะมีข้อความว่าประเทศไทยแล้วก็มีนะครับอ่าพศบอกพศสองพันห้าร้อยสี่สิบเอ็ดด้านล่างบอกราคาคือสิบบาทครับ หลายท่านนะครับค้นหาเหรียญกันนะครับแต่ว่านี่ครับทุกคนไม่เข้าใจว่าแต่ละเหรียญนั้นนะครับมีราคาที่แตกต่างกันนะครับหากเป็นเหรียญปกติแบบนี้นะครับทาง Siam Channel ก็ยินดีรับซื้อในราคาห้าสิบบาทต่อเหรียญนะครับหากมีสภาพใหม่ๆนั้นเราก็จะให้อีกราคาหนึ่งนะครับสภาพของเหรียญเป็นสิ่งที่จำเป็นครับแล้วก็ในส่วนของเหรียญที่สองนะครับที่เรา ค้นหาแล้วก็พบเจอนะครับนี่อีกเหรียญหนึ่งนะฮะที่ Siam Channel จะบอกกับเพื่อนๆว่านะครับเหรียญลักษณะแบบนี้ในปีนี้นั้นจะมีราคาแพงกว่าแบบธรรมดาแบบนี้นะครับเพื่อนๆสังเกตดูเหรียญนี้สิครับท่านเห็นอะไรไหมครับ หากใครไม่สังเกตนั้นก็คงคิดว่าน่าจะมีราคาพอๆกันกับเหรียญธรรมดาถูกไหมครับแต่เพื่อนๆรู้ไหมครับว่าสิ่งที่แตกต่างนั้นอยู่ตรงไหน นะครับท่านสังเกตดูนะครับพระบรมรูปของพระองค์ท่านก็อยู่ตรงกลางเหมือนกันมีคำว่าภูมิพลอดุลยเดชเหมือนกันฝั่งซ้ายฝั่งขวาเขียนคำว่ารัชกาลที่เก้าเหมือนกัน แต่สิ่งที่แตกต่างนั้นคืออยู่บริเวณนี้นะครับนี่คือเหรียญที่เรานะครับอบอกกับเพื่อนๆให้รู้ว่านะครับแบบนี้นั้นจะมีราคากว่าแบบธรรมดาแบบนี้นะครับแล้วก็จะมีเหรียญที่สามด้วยนะครับนี่เหรียญที่สามนะครับในส่วนของปี สองพันห้าร้อยสี่สิบเอ็ด นะครับดูคลิปให้จบนะครับเรามีสามแบบนะครับที่จะมาพูดคุยกับเพื่อนๆแล้วก็จะมีราคาที่แตกต่างกันแล้วพร้อมกับประกาศรับซื้อของเพื่อนๆด้วยนะครับไม่ต้องกังวลใจช่องทางติดต่อขอให้ดูคลิปให้จบฟังคำบรรยายนะครับจะมีทั้ง คิว อาร์ Code และก็ ไอ ดี ไลน์ ให้กับเพื่อนๆนั่นเองครับเพื่อนๆสังเกตดูนะครับในส่วนของพระบรมรูปของพระองค์ท่านเนี่ยบริเวณด้านล่างนี้นะครับจะเรียกกันว่าเนื้อเกินนะครับเนื้อเกินนะครับแบบนี้นะฮะหรือว่าแม่ตราแตกนั่นเองนะครับนี่ฮะ จะมีเนื้อเกินอยู่บริเวณนี้จะมีราคาแพงกว่าปกติแบบนี้นะครับปีนี้คือปีอะไรคือปีเดียวกันนะครับเพื่อนๆนะฮะพอหมุนกลับมาเป็นปีเดียวกันครับคือปี สองพันห้าร้อยสี่สิบเอ็ด ครับ ปี สองพันห้าร้อยสี่สิบเอ็ด แบบนี้นะครับเป็นรุ่นเดียวกันนะครับกับเหรียญแรกนั้นแต่ว่าสิ่งที่แตกต่างนั้นคือมีเนื้อเกินนะครับจะทำให้ราคารับซื้อของ Siam Channel นั้นนะครับมากกว่าเหรียญปกตินะครับถ้าตรงนี้นะครับถ้าห้าสิบบาทตรงนี้ก็น่าจะเป็น หกสิบเจ็ดสิบ บาทแต่ถ้าเป็นสภาพใหม่ๆก็น่าจะเป็นร้อยนะครับที่จะประกาศรับซื้อของเพื่อนๆในคลิปนี้ด้วยนะครับเพราะฉะนั้นเพื่อนๆสังเกตดูนะครับบริเวณนี้นะครับนี่ฮะจะมีบางเหรียญนั้นนะครับมีเนื้อเกินอยู่บริเวณนี้แต่เกิดขึ้นในปีที่ผลิตน้อยคือปี สองพันห้าร้อยสี่สิบเอ็ด ครับปี สองพันห้าร้อยสี่สิบเอ็ด นั้นมีขบวนการผลิตไม่เยอะนะครับเพื่อนๆตามข้อมูลนั้นอยู่ที่ เก้าแสนเจ็ดหมื่น เหรียญนะครับอนาคตสดใสนะครับในส่วนของปีนี้นะครับตอนนี้เริ่มหายากขึ้นเรื่อยๆนะครับไม่เข้าใจว่านะครับอยู่ในมือของนักสะสมหรือว่าอาจจะเป็นการนะฮะเป็นเหรียญที่ชำรุดแล้วทำให้กองกษาปณ์หรือกรมธนารักษ์นั้นดึงกลับไปหลอมใหม่ก็อาจเป็นไปได้นะครับในส่วนของปี สองพันห้าร้อยสี่สิบเอ็ด ที่เป็นเนื้อเกินแบบนี้นะฮะก็ไม่ใช่ว่าจะหาง่ายเท่าไหร่นะครับมาดูกันครับในส่วนของเหรียญที่เราพบเจอกันใหม่นะครับเป็นข้อมูลใหม่เลยนะครับวันนี้ที่ Siam Channel นั้นจะมาบอกกับเพื่อนๆนะครับเหรียญนี้นะครับผมจะซื้อแพงกว่า ยู เอ็น ซี ครับนะฮะ ยู เอ็น ซี เนี่ยผมซื้อนะครับอยู่ราวๆเจ็ดสิบถึงแปดสิบ บาทนะครับหรือร้อยบาทนะครับแต่เหรียญนี้นั้นผมการันตีขั้นต่ำนะฮะหากเป็นสภาพสวยๆแบบ ยู เอ็น ซี นั้นขั้นต่ำอยู่ที่หนึ่งร้อยบาทนะครับมาดูกันครับในส่วนของเหรียญที่ผมค้นพบกันนะครับเป็นข้อมูลใหม่ใช้ไรกว่าเดิมครับมาบอกกับเพื่อนๆครับเพื่อนๆครับ ท่านสังเกตดูเหรียญที่อยู่ในมือของท่านก่อนนะครับผมต้องบอกเพื่อนๆแบบนี้นะครับ เหรียญที่จะมีราคาแพงนั้นอันดับแรกนะครับหนึ่งความยากของเหรียญครับ สองความสวยงามของเหรียญครับนะครับแล้วก็อันดับที่สามอันนี้จำเป็นมากคือสภาพของเหรียญนะครับนะฮะยิ่งมีสภาพคมนะฮะแล้วอยู่ในผลิตน้อยแถมมีลักษณะที่พิเศษนั้นนะครับเหรียญนั้นจะทำให้เหรียญมีราคาแพงกว่าปกติอย่างแน่นอนนะครับไม่ว่าจะเป็นในตลาดนักสะสมเขาก็เล่นกันแพงกว่าปกติเนื่องจากว่าเป็นเหรียญที่เกิดจากแม่พิมพ์แม่ตราที่ผิดแบบนั่นเองนะครับแล้วก็มีสภาพที่สวยนั้นจะมีราคาสูงนะครับท่านสังเกตดูให้ดีนะครับเหรียญที่อยู่ในมือของเพื่อนๆนั้นนะครับผมจะอธิบายแบบนี้นะครับหลายคนนะครับยังไม่เคยสังเกตเหรียญปี สองพันห้าร้อยสี่สิบเอ็ด ครับปี สองพันห้าร้อยสี่สิบเอ็ด นั้นขบวนการผลิตอยู่ที่ เก้าแสนเจ็ดหมื่น เหรียญนะครับแต่ว่านะครับหลายคนนะครับก็คงเข้าใจว่านะครับดูแค่พศก็น่าจะเข้าใจในเรื่องของราคาถูกไหมครับแต่จริงๆแล้วนะครับตามตลาดนักสะสมนั้นเขาเล่นกันแบบแปลกกว่านั้นนะครับหรือว่าลึกกว่านั้นนะครับแน่นอนครับในส่วนของปี สองพันห้าร้อยสี่สิบเอ็ด นั้นนะครับด้านหน้าเป็นพระบรมรูปของพระองค์ท่านนั้นเหรียญปกติทั่วไปจะเป็นลักษณะแบบนี้นะครับเพื่อนๆสังเกตดูให้ดีนะครับ เหรียญอยู่ในมือของเพื่อนๆเป็นแบบนี้ไหมนี่คือปกตินะครับแบบนี้นั้นนะครับจะซื้อในราคาเพียงแค่ห้าสิบบาทนะครับนี่ฮะเห็นไหมครับจะหมุนกลับมานะครับหมุนกลับมาแบบนี้นะครับจะนะฮะพระเศียรนั้นจะตรงขึ้นนะครับแต่ด้านหลังนั้นจะกลับลงมานะครับที่เป็นนะครับวัดอรุณเนี่ยนะครับจะกลับลงมานี่คือปกติครับแต่วันนี้ครับ Siam Channel นั้นนะครับค้นพบเจอเหรียญนี้ขึ้นมานะครับเป็นเหรียญใหม่ข้อมูลใหม่นะครับเหรียญนี้ผมยินดีที่จะประกาศรับซื้อแพงกว่าเหรียญปกตินะครับสังเกตดูนะครับสังเกตดูตามผมนะครับเพื่อนๆดูช้าๆนะครับดูและทำความเข้าใจนะครับดูคลิป Siam Channel นะครับไม่ต้องรีบนะฮะอย่าเลื่อนผ่านคลิปนะครับเดี๋ยวเพื่อนๆไม่เข้าใจว่าแบบไหนมีราคาสูงแบบไหนมีราคาต่ำนั่นเองนะครับเราจะให้ทั้งความรู้พร้อมกับประกาศรับซื้อกับเพื่อนๆไปด้วยนะครับสบายใจได้นะครับช่องนี้มีแต่เพื่อนครับมาดูเหรียญนี้กันนะครับเพื่อนๆครับเหรียญนี้ดูให้ดีนะครับท่านจับเหรียญให้ตรงแบบนี้แล้วหมุนกลับนะครับเพื่อนๆเนี่ยเราเพิ่งค้นพบนะครับเนี่ยนี่ครับเห็นไหมครับ เห็นไหมครับจะเป็นเอียงขนาดนี้นะครับผมยินดีที่จะประเมินราคาให้แพงกว่าเหรียญปกติครับนี่ครับเพื่อนๆครับเอียงขนาดนี้นะครับนี่ฮะแต่ถ้าเป็นสภาพใหม่ๆคมๆนะฮะในสภาพใหม่ๆคมๆนั้นผมประเมินราคาขั้นต่ำที่หนึ่งร้อยบาทนะครับในส่วนของเหรียญที่มีลักษณะเอียงแบบนี้นะครับเดี๋ยวหมุนฝั่งนี้ให้เพื่อนๆดูก็ได้นะครับหมุนฝั่งนี้ก็ได้นะครับสังเกตดูนะครับเพื่อนๆครับสังเกตดูครับ เห็นไหมครับนะฮะจะไม่ตรงนะครับแบบนี้นะครับนะฮะหรือหมุนฝั่งนี้ก็ได้ครับด้านหน้านะฮะจะเป็นลักษณะแบบนี้นะครับถ้าเพื่อนๆหาเจอนั้นนะครับที่เป็นสภาพแบบนี้นะครับผมยินดีที่จะประเมินราคาให้แพงกว่าเหรียญปกติแบบนี้นะครับยินดีที่จะประเมินราคาให้แพงกว่าเหรียญปกติแบบนี้แต่ถ้าเป็นขวางแบบนี้นะครับจะแพงนะฮะแล้วก็หรือจะตรงขึ้นที่ทางเดียวกันแบบนี้นั้นแพงมากๆครับสามารถส่งมาประเมินราคาได้นะครับเพราะฉะนั้นนะครับหากเพื่อนๆหาเจอแล้วนะครับอยากจะส่งมาขายหรือมาประเมินราคากับทางช่อง Siam Channel นะครับ Siam Channel ขออนุญาตขึ้น คิว อาร์ Code ให้กับเพื่อนๆครับนี่คือ คิว อาร์ Code ของช่อง Siam Channel ของเรานะครับสามารถยิง คิว อาร์ Code แล้วก็ติดต่อเรามานะครับแล้วก็บอกในส่วนของ ไอ ดี ไลน์ ด้วยนะครับไม่มีเต็มนะครับเพิ่มเพื่อนได้นะครับพิมพ์ช้าๆนะครับไม่ต้องเว้นวรรคนะครับ Siam Channel เก้าเก้าเก้า วี ไอ พี นะครับเป็นภาษาอังกฤษตัวเล็กพิมพ์ยาวไม่ต้องเว้นวรรคนะครับเพื่อนๆหรือยิง คิว อาร์ Code มานะฮะสามารถติดต่อแล้วก็ส่งรูปถ่ายนะครับมาประเมินราคากับเราได้นะครับในส่วนของคลิปที่เราประกาศรับซื้อเท่านั้นนะครับหากเป็นเหรียญที่นอกเหนือจากนั้นก็ขึ้นอยู่ที่เราจะตกลงกันนะครับบางเหรียญไม่มีราคาก็ต้องกราบขออภัยด้วยนะครับขอกราบขอบพระคุณทุกท่านครับที่ให้เกียรติติดตามรับชมช่อง Siam Channel ของเราขอกราบขอบพระคุณเป็นอย่างสูงที่กดติดตามกดกระดิ่งกด Subscribe กดแชร์เพื่อมอบเป็นกำลังใจให้กับทีมงานของเราครับสำหรับคลิปนี้คงต้องลากันไปก่อนนะครับเอาไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้าขอกราบขอบพระคุณและสวัสดีครับ